สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นล่างสุดของหอคอยบรรหารแจ่มใสนะครับ ก็มีจุดแสดงสาธิต ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ใน จังหวัดสุพรรณนะครับ มีหลาย หลายถิ่นหลายประเพณีนะครับ หลายเชื้อชาติที่เราอาจจะไม่คุ้นเท่านะครับ แต่ก็มี มีอยู่ในเมืองสุพรรณที่มีความหลากหลายนะครับ ตรงนี้เป็น กลุ่มนักร้องนะครับที่มาจากสุพรรณนะครับ พี่แอดอะไรต่ออะไรเยอะแยะนู่นนะครับ พี่เป้านะสายัน พุ่มพวงไวยพจน์นะฮะสุรพลสมบัติเจริญนะ ก็เยอะแยะครับ บอกเล่าไม่หมด สุพรรณนี่เป็นแดนนักร้องจริงๆนะฮะ แล้วก็นี่เป็น กลุ่ม วัฒนธรรมจีนนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ เมืองสุพรรณ ซึ่งตอนนี้มีสร้างมังกรใหญ่มากนะครับ แล้วก็นี่พูดถึงนะครับ กลุ่มนะครับ สิบชาติพันธุ์นะครับ สิบชาติพันธุ์ที่ มีต่างๆนานาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี้น่าจะเป็น ไทยดำนะฮะ เป็นไทยดำนะฮะ ไทยทรงดำหรือไทยดำนะฮะ ซึ่งก็มี มาอยู่ที่สุพรรณเช่นกันนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ ก็มีหลายอย่างไม่ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ อันไหนรู้ก็รู้ฮะ อันไหน อันไหนไม่รู้ก็ ก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่รู้นะครับ อันนี้มีไทยยวนด้วยนะครับ แล้วก็มีเปยวนตั้งไว้ ด้าน ด้านนี้มีบั้งไฟนะครับ บั้ง บั้งไฟนะครับ ที่สุพรรณก็มีงานบั้งไฟนะครับ นี่ครับ ที่บ้านดอน ดอนคาหรือเปล่าครับ น่าจะดอนคา น่าจะเคยมีบั้งไฟ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย อ่า มีไทยเขมรนะฮะ ก็ บอกเล่าไม่ได้หมดครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นสารคดีเรื่องวัฒนธรรมไป ก็ด้านล่างเนี่ยครับ ของหอคอยบรรหารก่อนที่จะขึ้นไป ก็จะมีจุดแสดงนิทรรศการต่างๆนะครับ มีเรื่องราวต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมศิลปะอะไรของคน เมืองสุพรรณนะครับ ซึ่งมีหลากหลายนะฮะ ชาติพันธุ์ แล้วก็มีแนวศิลปวัฒนธรรมที่แตกต่างกันครับ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนไปชมวิว เมือง สุพรรณบุรีนะครับ จากหอคอยบรรหารแจ่มใสนะครับ ที่อยู่กลางเมืองครับ ใกล้ๆตลาดนะ